ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งลูกกบนะครับ ที่เฮาได้ปล่อยลงไปนะครับ ที่ได้ถ่ายทำไปก่อนหน้านี้นะครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนเซาไปแน่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังสูบน้ำครับ สูบจากน้ำตะคองมาใส่นาครับ ข้าวกำลังงามครับ แม่หว่านปุ๋ยนานี่ไป โอ้ อันนี้ท่านบ่ทันได้หว่านปุ๋ยนะครับผม คันหว่านปุ๋ยนี่แฮ่งสิเขียวงามครับตอนนี้ อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วครับ กำลังสูบน้ำใส่ กะว่าสิให้น้ำเนี่ยไหลลงไปในสาเลยครับ แล้วก็จะปล่อยปลานิลอีกชุดหนึ่งนะครับ เอาลูกปลามาเลี้ยงอีก เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกบครับ ความคืบหน้าของกบที่ผมได้ถ่ายทำไปก่อนหน้ายังตัวน้อยๆอยู่ ตอนนี้สิตัวใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับผม นี่ครับ สูบน้ำขึ้นมากำลัง น้ำกำลังไหลมา ถ้าไหลเต็มไฮ่นานี่ก็สิไหลลงสาแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกบก่อนครับ นะครับ ตามทางไปก็สิมีแต่ของกินนะครับผม ถั่ว แตงกวาครับ ปลูกไว้ นี่ฮอดคอกกบแล้วครับ ว่าเพิ่นสิอยู่จั่งใดเด้อครับ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ ต้องเสียงค่อยๆ ย่างค่อยๆ แหน่นะครับ โอ้ นี่เด้ครับ เพิ่นขึ้นมาเซา น้ำหลายแล้ว เพิ่นขึ้นมาอยู่นำดินแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่แล้วครับ บ่คือกบเลี้ยงนะครับ คือจั่งกบนาเลยนะครับ หัวเขียว นี่ครับ อยู่นำหญ้านี่แหละครับ นี่ครับ นั่งอยู่ใต้กอหญ้านะครับ หลายตัวอยู่ครับ โอ้ ตัวใหญ่แล้วครับ นั่งอยู่นี่หลายตัวเลยนะครับผม นี่ครับ ผมก็เอากระเบื้องนะครับ มาเฮ็ดฮ่มให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็อาศัยนำต้นข้าวนำต้นหญ้านี่แหละครับ นี่ อุ้มนี่หลายครับ อยู่นี่หลายตัวเลยครับผม จากที่เป็นฮวกตัวน้อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ พร้อมประกอบอาหารได้แล้วล่ะครับตอนนี้ เพิ่นขึ้นมาหลบน้ำติครับ มันนั่งอยู่เทิงฝั่งหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางพุ้น เพิ่นก็นั่งอยู่นำขอบๆนี่แหละครับ นี่คือกล่องใส่อาหารให้เพิ่นนะครับมื้อเช้าผมให้อาหารไปแล้ว ให้มื้อละเทื่อก็พอแล้วครับ ผมไปถามอาหารอยู่ ร้าน ในสุวรรณภูมินะครับ กระสอบหนึ่ง600กว่าบาทนะครับสำหรับอาหารกบ เพราะนั้นเราก็ ต้องลด ต้นทุนตรงนั้นลงไปก็คือให้เพิ่นหากินแบบธรรมชาติล่ะครับ เสริมกับอาหารให้เป็นเสริมนิดหน่อยนะครับ ธรรมชาติเพิ่นก็เป็นอีหยังว่าติครับ เป็นพวกแมลงนะครับ ตอนกลางคืนเราก็เปิดไฟ ล่อแมลงลงมาเพิ่นก็สิได้กินแมลงนะครับ นี่ครับ ไต่กอหญ้านะครับ หลายโตนะครับ เพิ่น เป็นกบนาไปเลยครับผม หัวเขียวๆครับบ่คือกบเลี้ยง หลายอยู่ครับผม ครับผมพามาหม้องนี้ โอ้หม้องนี้หลายครับ นี่ครับ นั่งอยู่เป็นกลุ่มกัน นี่ครับ ตัวใหญ่เหรอครับ อุ้มนี่หลาย นะครับ นี่ก็คือกบที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ โอ้หลายอีหลีครับหม้องนี้ เพิ่นขึ้นมาครับ อยู่ในหญ้าก็มีนะครับทางล่าง เราสิมองบ่เห็นนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ครับสำหรับการเลี้ยงกบ ครับเพราะว่ามันก็เลี้ยงบ่ยาก อีกอย่างหนึ่งก็ มันก็บ่เป็นโรคบ่มีหยังนะครับศัตรูพืชเราก็ศัตรูของ กบก็คืองูเราก็สามารถควบคุมได้ครับเพราะว่าใช้ผ้าด่างตาข่ายเขียวนี่แหละครับ นี่แหละครับโอ้อุ้มนี่หลายแฮงครับนี่ เพิ่นพากันขึ้นมาอยู่นี่นะครับ อาญะเลยอยู่นี่ครับ นี่ก็คือกบ ที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ ในด่างนี้ ในคอกนี่นะครับ นี่ นะครับผม คอก ตอนนี้จะเป็นคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ผมจับออกแล้ว ครับเพราะว่าเพิ่นไข่ ผมสังเกตเห็นไข่เพิ่นนะครับผมก็เลยจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นออกไปไว้คอกน้อยๆข้างๆนั่นอีกเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อสิให้ ลูกไข่ที่เพิ่นไข่ไว้ในล่าสุดนี่ให้บ่ออกเป็นโตอีกนะครับก็สิได้กบน้อยอีกเด้อครับนี่ฮวกน้อยนะครับตอนนี้กำลังเป็นลูกฮวกตัวน้อยๆอยู่ครับ ยังแนมบ่ทันเห็นโตแล้วครับตอนนี้ ครับ กบ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาเบิ่ง กบ การเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งฮวก นะครับ ลูกอ๊อดที่ผมได้จับออกไปแล้วไปปล่อยใส่กระชังที่ได้เอาลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ